สวัสดีครับ น้องเพชรโชคมาแล้วครับ วันนี้วันอาทิตย์ อันนี้วันอาทิตย์ อ่าวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ครับ วันนี้วันอาทิตย์แม่ยุทธครับแม่ยุทธกับผมครับ นะครับ ไหนลูก เออ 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 ไหน พี่โชคสี่เดือนสี่เดือน วันที่สิบเก้าก็ห้าเดือนครับ เออ อุ้ยอุ้ย ใส่ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับเร็วๆ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมมาแล้วครับ ปวด ปวดทีบขนาด ทีบขนาด เอ้ยเอ้ย อือ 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 เฮ้ยฝนตก ฝนตกเสื้อผ้าจะโชคบ่แห้งเลย เออฝนก็ตกบ่ลูก เอ๊ะ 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 อุ้ยอุ้ย เบิ่งผลิต ถีบแห้งขนาด ปุ่นปุ่น เฮ้ยดิ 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 อืม ดินกระเดวกระเดว ดินกระเดวความแต่แม่ ความแม่ลูกความเร็ว อ่าเร็ว ความเร็ว ความเร็วความเร็ว อู้อู้อู้เบิ่งปากเบิ่งปาก เบิ่งปากเพชรโชคเด้อเบิ่งปากเพชรโชค เออ เออ เออเออนะ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย พักขนาดซื้อมือเลย คุณ คุณขา ขาถีบขนาดเลย ไหน ความเร็ว ว้าย ว้าย เอาเว้ย เอาเว้ย สวัสดีครับสวัสดีครับยังลูกสวัสดีครับสวัสดีครับยัง สวัสดีครับยัง อุ้ยอุ้ย อุ้ย หลายมือแล้วเพชรโชคบ่ได้ลงเพชรโชคแม่ยากแม่เฮ็ดงานครับแม่เพชรโชคเฮ็ดงานเนาะ แม่เพชรโชคเฮ็ดงานบ่มีเวลา อุ้ย เอ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคค่ะค่ะอากาศเย็นใส่ถุงเท้าเออ อืม เออ เออ เออเออยืดยืดยืด อุ้ยไหน อุ้ย อะไรอ่ะเพชรโชคอาทิตย์โชคอ่ะ อ่า เนี่ยอะไรอะไรอะไร พอแล้วพอแล้วจ้ะ ปุ่นเห็นกล้องได้เลยหมอนี่เห็นมือถือบ่ได้ เห็นมือถือบ่ได้เลย ไอเห็นมือถือบ่ได้ ทีบ ทีบขนาด อุ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ อาจจะอาจจะจัง อะดิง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  อุ้ยอุ้ย พอแค่นี้นะครับลูก เจ้า ผมไปก่อนนะครับ ผมไปก่อนนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ